อัณฑะของเราธรรมชาติสร้างมาเป็นยังไงครับห้อยออกมาจากร่างกายเราแกว่งไปมาได้ถูกไหมครับน้ำอสุจิเราผลิตในอัณฑะของเราดังนั้นแล้วถ้าต้องการเพิ่มน้ำอสุจิเราต้องดูแลอัณฑะอาจารย์โทนี่ครับดูแลยังไงครับง่ายมากเลยครับอัณฑะของเราธรรมชาติสร้างมาเป็นยังไงครับห้อยออกมาจากร่างกายเราแกว่งไปมาได้ถูกไหมครับเวลาอากาศหนาวเป็นไงครับไข่หดติดร่างกายเราเวลาอากาศร้อนเป็นไงครับไข่ห้อยยานออกมาจากร่างกายเราเพราะการผลิตอสุจิต้องปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมนั่นเองเมื่ออากาศร้อนไข่เราห้อยออกมาแล้วก็แกว่งไปมาโดนลมถูกไหมครับอุณหภูมิในไข่เราต่ำกว่าร่างกายเราทำให้การผลิตอสุจิเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ถ้าสมาชิกใส่กางเกงในรัดติ้วเลยช่วงล่างของลำตัวเราไข่เราติดอย่างนี้เลยติดอย่างเงี้ยตลอดเลยเวลามันร้อนไข่ห้อยก็จริงแต่ห้อยออกมาไม่ได้มันก็ร้อนอยู่แบบนั้นการผลิตอสุจิไม่ได้ผลช่วงนั้นถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้บ่อยๆแล้วอยู่ในที่ร้อนๆใส่กางเกงในรัดๆแบบนี้น้ำจะน้อยลงทันทีเราไม่รู้สาเหตุทำไมน้ำเราน้อยสาเหตุง่ายมากมาจากเราไม่ดูแลอัณฑะเราให้ถูกต้องนั่นเองทำยังไงครับเราพูดถึงทั้งหมดเนี่ยทำยังไงครับสมาชิกอย่าใส่กางเกงในรัดๆเป็นไปได้เนี่ยเราเริ่มที่จะใช้บ็อกเซอร์ที่ใช้ก็ต้องบางๆอย่าไปใช้บ็อกเซอร์หนามากเริ่มตรงนี้ก่อนเราใส่บ็อกเซอร์แล้วเราก็อย่าใส่กางเกงทำงานในกางเกงทำงานเนี่ยเราอย่าใส่รัดไปเห็นไหมครับถึงแม้ว่าใส่บ็อกเซอร์ก็จริงแต่กางเกงทำงานรัดมากๆก็มีค่าเท่ากันเหมือนกับเราใส่กางเกงในรัดถูกไหมครับพูดง่ายๆตั้งแต่พรุ่งนี้เลยนะเวลาแต่งตัวไปทำงานขยับดูซิว่าไข่เรามันขยับได้ไหมแค่นั้นเองแล้วตอนนอนเป็นไปได้ไม่ต้องใส่กางเกงก็คือใส่บ็อกเซอร์ก็ได้แต่อาจารย์นะแก้ผ้านอนทุกครั้งแล้วพลิกไปพลิกมาไข่ก็ระบายอากาศสะดวกแล้วการเปิดแอร์นอนให้อากาศเย็นก็จะทำให้การผลิตอสุจิดีขึ้นด้วยจริงๆแล้วนะไม่มีแอร์ไม่เป็นไรอาจารย์เป็นคนชอบเอาพัดลมเป่าตรงด้านล่างลำตัวนะครับอาจารย์นะพัดลมเป่าแบบนี้พัดลมตั้งอย่างนี้แล้วก็เป่าไปด้านล่างลำตัวเรามันจะโดนน้ำมันเป้าลงไปที่ขามันก็จะช่วยให้อุณหภูมิตรงเป้าเราลดลงกว่าปกติแล้วการผลิตอสุจิจะดีนี่คือ trick นะต้องไปประยุกต์เอาแต่ละคนพูดง่ายๆระหว่างวันเนี่ยต้องพยายามดูแลอัณฑะเราอย่าให้มันติดลำตัวเราขยับไปได้อะถ้าเกิดเราทำงานทำไงครับนั่งนานๆไม่เป็นไรเราก็ลุกขึ้นได้ประมาณทุก15นาทีเราลุกขึ้นเราก็ขยับกางเกงหน่อยถูกไหมเนี่ยขยับกางเกงหน่อยเดินไปห้องน้ำไม่ใช่ว่านั่งอยู่อย่างนั้น4ชั่วโมงใครก็ติดอยู่งั้นนะ4ชั่วโมงมีปัญหานะอนาคตเป็นโรคอย่างอื่นแล้วอาจารย์ช่วยไม่ได้นะอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำคืออะไรครับนวดอัณฑะนวดอัณฑะนวดง่ายมากนวดได้ทั้งวันเมื่อมีโอกาสตอนเราปัสสาวะเราก็นวดอัณฑะได้นวดคือคลึงไข่แดงกิ้งไปกิ้งมา ดึงออกจากร่างกาย ดึงอย่างนี้เลย ดึงขึ้นดึงลงอย่างนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรับบทเรียนฟรีแล้วก็จะเห็นนะครับ อาจารย์สาธิตให้ดู ใครเข้าบทเรียนจริงจังก็ได้เห็นของจริงจะได้เข้าใจง่ายเลยว่าอาจารย์ทำยังไง นวดอัณฑะมีหลายอย่างมาก อันนี้เอาไปดูเริ่มต้นกันคึงกันอะไรง่าย ๆ แต่นวดจริงๆเนี่ยตบพั่ว สะใจยิ่งตบแรง อาจารย์ทำให้ดูนะ ยิ่งเพิ่มปริมาณน้ำกล้าไหมใจถึงไหม ลองฝึกปฏิบัติตามอาจารย์ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นงั้นสรุปวิดีโอนี้นะครับ อยากน้ำเยอะนวดไข่ นวดอัณฑะ ดูแลอัณฑะอย่าให้ไปติดลำตัวเยอะเกินไป จบแค่นี้ครับ ให้มันเย็นๆไว้ครับ สวัสดีครับ